วันนี้ไม่ต้องทำทวนอะไรกันเยอะๆแล้ว ทั้งหมด สิบแปด คนที่โดนหมายจับจากดิไอคอนคุณผู้ชมครับ วันนี้ยกเว้นบอสพอคนเดียวยังคงโดนสอบต่อ ส่วน สิบเจ็ด คนถูกหิ้วตัวไปฝากขังที่ศาลดูบรรยากาศที่ศาลหน่อยนะครับ เมื่อตอนประมาณบ่ายสามโมงที่ผ่านมาตำรวจทยอยคุมตัวทั้งหมด สิบเจ็ด คนครับคุณผู้ชมฮะขึ้นรถของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นรถตู้ โดยบรรดาแต่ละคนที่มาแน่นอนที่สุด นี่คือคุณกันนะครับ แล้วก็คุณแซม จะเห็นว่าพี่แซมใส่แว่นตาดำใส่หน้ากากอนามัย ส่วนคุณกันกันตถาวรจะเดินตาม ส่วนเสื้อสีขาวข้างหลังคือน้องมีนพีชญา แล้วก็ขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นบอสหมอเอก เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะนั่งรถคันเดียวกัน คือรถเนี่ยเขาจะแบ่งกันประมาณ ห้า สี่ ห้า ประมาณนี้ แต่ขอเอาภาพสำคัญก่อนนี่ฮะ จะสังเกตว่ามีนเนี่ยจะค่อนข้างเข้าใจว่าเครียดมาก
ค่ะ
นี่คือตอนขึ้นรถนะฮะ เดี๋ยวลองเพลย์ภาพอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณผู้ชมดูวินาทีตอนที่ทั้งหมดเนี่ยเดินออกมา จะพบว่าพี่แซมเนี่ยจะเป็นคนแรกคุณผู้ชมครับ ที่ยกมือไหว้สื่อมวลชน หลังจากนั้นคุณกันเนี่ย ก็จะยกมือไหว้สื่อมวลชน แต่ไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้น เช่นเดียวกันครับบอสหมอเอกซึ่งเป็นหมอเก๊เดินตามหลังกันกันตถาวรนี่ฮะเราเพิ่งจะเห็นหน้าชัดๆพวกเขาส่วนคุณมีนก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเธอไม่ตอบคำถามใดทั้งสิ้น แล้วก็ใส่เสื้อเหมือนเสื้อกันหนาว เพราะเมื่อคืนนี้หนึ่งคืน พวกเธอเองจะต้องนอนอยู่ที่ห้องขังของกองปราบนะครับ ก็คือที่เขาเรียกกันว่าตึกแดงนี่แหละคุณผู้ชมฮะ วันนี้ทั้งหมดถูกนำตัวไปฝากขัง ส่วนบอสคนอื่นๆ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูบรรยากาศสักนิดหนึ่ง เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขามีการเตรียมรถนำตัวผู้ต้องขังเนี่ยนะครับ อย่างคันที่หนึ่งเลยเนี่ยจะเป็นเซตแรกครับเหล่าบรรดาบอสคนสำคัญ
ค่ะ
เอาตั้งแต่ตอนต้นเลยรถคันที่หนึ่ง
อืม
จะไล่เรียงมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีบอสออฟบอสป๊อปทอมมี่วินแล้วก็บอสแลบยังไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ เดี๋ยวผมจะแยกตัวละครให้ดู แต่ละคนมันมีความสำคัญยังไง นี่ฮะ อันนี้คือคันแรกขึ้นไปห้าคน ต่อมาครับในห้าคนนี้ก็น่าสนใจ โดยเฉพาะบอสแลบจำเอาไว้เล่นๆก่อนเดี๋ยวดูกับลุยคืนนี้
อืม ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะกางอะไรให้ดูบางอย่างกับหลักฐานที่นี่ด้วย ต่อมาคันที่สอง คันที่หนึ่งไปห้าคันที่สองมาสี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
คันที่สองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอเปลี่ยนภาพแป๊บหนึ่งนะฮะ คันที่สองเนี่ยก็จะมีทางด้านโอมปีเตอร์อูมี่แล้วก็แม่หญิง นี่ฮะ แต่ละคนนั่นก็คือโค้ชเหล่าที่ขึ้นบรรดาบนเวทีเหล่าที่หาการเรียนคอร์สส่วนที่ว่าจะไปดึงลูกทีมไหมเดี๋ยวเขาคงไปต่อสู้กันในชั้นศาล จะเห็นนะฮะคือมุมหนึ่งเนี่ยช่างภาพของช่องแปดก็พอดีเลยเป็นกล้องที่ส่องเข้าไปจากรถตู้เราก็เลยเห็นกล้องมุมที่ลับหน้าของเหล่าบรรดาบอสบอสที่ขึ้นรถตู้เนี่ยนะฮะ นี่คือคันที่สอง
ค่ะ
นี่ฮะอ่ะดูก่อนนะฮะและต่อมาคันที่สามครับ นี่คือชุดสำคัญอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวรอเปลี่ยนภาพแป๊บหนึ่งคันที่สามมาเลยนะฮะไล่เลียงตั้งแต่โซดาสาวสวยรวยหรูเดี๋ยวจะบอกเธอเป็นใครบอสสวยคุณใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือหน้าจริงเธอนะฮะแล้วก็มีบอสปันอันนี้ตัวสำคัญฮะแล้วก็บอสจอยเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรเพลอีกรอบ นี่ฮะอันนี้ชัดๆโซดานี่ตัวจริงสวยมากนะ
อืม
ส่วนบอสสวยสวยไหมคุณผู้ชมดูเอานี่ฮะ เห็นไหมไหม บอสสวยบอสสวย แล้วก็ปันนี่คือตัวสำคัญจริงๆนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็น้องจอย นี่ใครพูดอะไรนะใช่สวยไหมหรือถามว่าสวยไหมหรือว่าสวยจริงไหมเมื่อกี้นักข่าวหลุดเสียงขึ้นมา คันที่สี่คือคันปิดขบวนวันนี้ บอสดาราต้องเรียกว่าบอสดารานี่ฮะ ไล่เรียงมาเลยพี่แซม ครับนี่คือเหล่าบรรดารถทั้งสี่คันกลับมาตรงนี้ประเด็นก็คือเมื่อคืนนี้ทุกคนคุณผู้ชมครับนอนอยู่ที่กองปราบหนึ่งคืน
ค่ะ
ผมขอเปิดภาพทนายของบอสแต่ละคนก่อนแล้วกันผมเริ่มต้นจากบอสมินก่อนทนายชูชาติกันภัยคุณผู้ชมฮะและลองเปิดภาพน้องมินตอนที่เดินตามหลังพี่แซมมาสักนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไปดักรอที่ศาลย้ำนะฮะณตอนนี้ต้องบอกก่อนข่าวเนี่ยกำลังไล่เช็คกันอยู่ยังไม่ได้ประกันยังไม่ได้ประกันแต่จะยื่นหลักทรัพย์นะฮะตัดภาพไปที่ทนายชูชาติหน่อยเป็นทนายของบอสมินวันนี้ไปรออยู่ที่ศาลเลยครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็บอกเหมือนกันเนี่ยนะครับว่าวันนี้ในส่วนของทนายชูชาติบอกว่าเบื้องต้นจะมีการยื่นประกันตัวส่วนหลักทรัพย์เนี่ยมันมีการเตรียมไว้แล้วมันมีรายงานข่าวว่าหลักทรัพย์ของน้องมีนเนี่ยจะเตรียมไว้สองล้านนะครับคุณผู้ชมฮะนักข่าวถามว่ากังวลไหมเพราะคดีสำคัญศาลท่านอาจไม่ให้ประกันทนายบอกว่าไม่กังวลเพราะการยื่นประกันตัวทำได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมีเสียงพี่ชูชาติลองฟังดูหน่อยฮะ
อืม
ทั้งวันอยู่แล้วนะ
ครับครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงวางรถ ญาติเขาจัดการผมไม่ทราบเลยครับ
อืมญาติดำเนินการหมดเลยใช่ไหมคะทนายญาติญาติมารอยื่นเรียบร้อยแล้วยื่นหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้ว
ครับผมครับ ก็ก็ บาง บางคนก็ยังไม่ได้ยื่นหรอกนะ
ทันอยู่ใช่ไหมครับทนายหมายถึงว่าด้วยเวลาการส่งส่งตัวมันค่อนข้างที่จะเยอะ
คือการ
ยื่นทัน
ยื่นขอประกันมันได้ทั้งทั้งวันอยู่แล้วนะ
ครับครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีเวลาจำกัด นะ
ขอดูบรรยากาศที่ศาลอาญารัชดาตัดภาพไปเมื่อตอนเย็นสักนิดหนึ่งหลังจากที่คุมตัวทั้งหมด สิบเจ็ด บอสนะครับยกเว้นบอสพอแน่นอนที่สุดคุณผู้ชมครับทางเจ้าที่ตำรวจเองมีการนำตัวไปฝากขังทั้งเรื่องข้อหาในคดีฉ้อโกงและก็เรื่องพรบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นผมย้ำพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเอาไปว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาการประกันตัวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแต่มีรายงานว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้ประกันเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่ความเสียหายเยอะตัดสัญญาณไปที่หน้าศาลอาญารัชดาขณะนี้รถควบคุมตัวผู้ต้องขังคุณผู้ชมฮะมาถึงใต้ถุนศาลแล้วติดตามรายงานสดจากณัฐวุฒิ
ค่ะ ใช่
ปงลังกาครับ
ครับคุณผู้ชมครับผ่านไปกว่าสามชั่วโมงแล้วนะครับหลังจากสิบเจ็ดบอสเนี่ยนะครับเดินทางมาที่ศาลอาญากรุงเทพแห่งนี้นะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับทราบว่ามีทนายของสามดารานะครับพยายามยื่นขอประกันตัวแต่รายงานล่าสุดนะครับก็คือทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นดาราเองและก็รวมไปถึงบอสท่านอื่นรวมสิบเจ็ดคนไม่ได้รับการประกันตัวครับ โดยหลังจากที่ขบวนรถของบอสทั้งสิบเจ็ดคนนะครับเดินทางมาถึงที่ศาลอาญารัชดานะครับโดยขบวนรถเนี่ยไม่มีบอสพอนะครับเพราะเนื่องจากอีกคนหนึ่งยังอยู่ระหว่างของการสอบอยู่ที่กองปราบนะครับโดยหลังจากที่เดินทางมาถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีซึ่งกระบวนการณขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการของการพิจารณานะครับโดยมีรายงานว่าขบวนรถเนี่ยนะครับหลังจากที่เข้ามาถึงจะมีทนายความของท่านแรกก็คือดาราสาวก็คือมีนนะครับเดินทางมาก่อนช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับหลังจากที่เดินทางมาถึงก็ได้มีการให้ข้อมูลกับทีมข่าวแต่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าวันนี้ต้องการที่จะยื่นขอประกันตัวเนื่องจากตัวของผู้ต้องหามีความเครียดแต่ส่วนเรื่องของวงเงินนั้นจะเป็นหน้าที่ของญาตินะครับในการจัดเตรียมหลักทรัพย์ครับขณะเดียวกันยังทราบว่ามีดาราของขออภัยครับมีทนายของดาราท่านอื่นครับไม่ว่าจะเป็นกันนะครับและก็แซมก็มีการส่งทนายมาพร้อมกับหลักทรัพย์คนละสองล้านบาทเพื่อที่จะยื่นขอประกันตัวนะครับแต่ก็ตอนนี้นะครับก็คือมีการทำเรื่องกับทางศาลเรียบร้อยแต่มีรายงานเบื้องต้นว่าไม่ได้รับการประกันตัวและก็ไม่ได้รับการปล่อยตัวนะครับเพราะอันนี้มีรายงานออกมาอย่างไม่เป็นทางการแต่อีกสักครู่นะครับคาดการณ์ว่าหลังจากมีการพิจารณาเสร็จแล้วนะครับก็จะทราบกันอีกทีหนึ่งครับส่วนเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนที่เราจะรายงานสดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็พบว่ามีรถควบคุมผู้ต้องขังนะครับจำนวนสองคันซึ่งเดินทางเข้าไปบริเวณด้านหลังของศาลโดยมีรายงานว่าถ้าหากไม่ได้รับการประกันตัวนะครับก็จะมีการแยกบอสนะครับออกเป็นบอสชายและบอสหญิงนะครับขึ้นรถคุมขังโดยจะมีการส่งไปที่เรือนจำพิเศษนะครับแล้วก็มีการแยกระหว่างเรือนจำชายกับเรือนจำหญิงครับขณะเดียวกันบริเวณด้านหน้าศาลก็ต้องบอกว่ามีกองทัพสื่อมวลชนจนถึงณขณะนี้ก็ยังคงมีการเกาะติดความเคลื่อนไหวอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศณช่วงเวลานี้นะครับจุดที่ผมยืนรายงานขณะนี้ก็คือเป็นประตูทางเข้าและออกจุดเดียวนะครับหากตัวของผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับไม่ได้รับการประกันตัวรถเนี่ยจะผ่านบริเวณด้านหลังของผมนะครับแล้วก็วิ่งถูถนนรัชดาแล้วก็ไปที่ศาล ขออภัยครับไปที่เรือนจำพิเศษทันทีนะครับหากมีความเคลื่อนไหวหรือความคืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบอีกทีนึงครับ
ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เปิดหมายจับให้ดูและเดี๋ยวไล่เรียงกันอีกรอบหนึ่งล่าสุดนี่คุณผู้ชมนี่คือโฉมหน้าสิบแปดคนยกเว้นพอพอยังคงอยู่ที่กองปราบคุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้เพราะถามว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยวันนี้ถ้าเราเห็นบรรดาคาราวานสิบเจ็ดบอสเดินขึ้นรถของตำรวจสอบสวนกลางเพื่อจะไปฝากขังที่ศาลลองเปิดภาพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือส่วนหนึ่งต้องยอมรับคดีนี้คดีใหญ่ความเสียหายเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และเขากลัวการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับกลุ่มผู้เสียหายวันนี้ไปรอคัดค้านเลยลองดูคู่ขนานกันกับกลุ่มผู้เสียหายคุณรพัฒน์สิทธิ์ภัทรสิริชัยศิลป์นะฮะเป็นรองประธานมูลนิธิทวงคืนความยุติธรรมในสังคมไทยของกลุ่มทนายรณรงค์วันนี้เดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาเพราะถ้าวันนี้สิบเจ็ดคนไม่ได้ประกันจะเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับคุณผู้ชมฮะโดยวันนี้คุณรพัฒน์สิทธิ์บอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายขอคัดค้านเนื่องจากว่ามีบุคคลไปแอบอ้างว่าเป็นเทวดาจะช่วยเหลือทางคดีดังนั้นกลุ่มผู้เสียหายเกรงว่าคดีนี้ถ้าทั้งหมดได้รับการประกันมันจะมีผลกับผู้เสียหายประกอบกับมีผลกระทบต่อความมั่นคงเศรษฐกิจและการเมืองความเสียหายจำนวนมากอย่างน้อยวันนี้ทางกลุ่มผู้เสียหายเขาก็ยอมรับว่าดีใจที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มทั้งหมดสิบแปดบอสได้ฟังเสียงการยื่นคัดค้านการประกันตัวจากทีมคุณรพัฒน์สิทธิ์นะฮะ
ชนโดยทั่วไปชนจำนวนมาก แล้วก็มีมูลค่าความเสียหายสูงนะครับ และประเด็นที่เราเป็นกังวลเลยก็คือผู้เสียหายกังวลด้วยก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันกระทบภาพรวมของประเทศเลยนะครับ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจการเมือง แล้วก็ประชาชนโดยทั่วไปวันนี้นะครับ ผู้เสียหายก็เลยบอกว่าทางมูลนิธินะครับ มายื่นคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวในวันนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวส่วนรายละเอียด
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นล่าสุดย้ำตรงนี้นะฮะศาลไม่ให้ประกันตัวแต่ที่เกิดการคาดเคลื่อนก็มาจากกลุ่มดาราบอสเขาขอใช้หลักทรัพย์สองล้านแต่ศาลไม่ให้เอาตรงนี้ชัดเจนนอนเรือนจำทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อตัวบอสพอคุณผู้ชมฮะเมื่อคืนผมเชื่อว่าให้ความร่วมมือกับตำรวจย้อนภาพบอสพอเมื่อคืนที่ช่องแปดไปได้ภาพมาหน่อยเป็นภาพเขาหิ้วตัวบอสพอออกจากกองปราบแล้วเขาเอาไปค้นที่ตึก The iCon คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าภาพที่เอาตัวบอสพอไปตึก The iCon เนี่ยลองเอาภาพนั้นขึ้นมาครับเพราะนี่คือหลังจากที่เมื่อคืนนี้เขาค้นตึกเสร็จเขาหิ้วบอสพอกลับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าบอสพออิดโรยมากล่าสุดวันนี้ทนายความของบอสพอทนายวิทูลเก่งงานครับ ออกมาบอกเนี่ยนะครับบอกว่าเบื้องต้นเลยหลังจากถูกจับกุมบอสพอให้ความร่วมมือและมีการอธิบายเรื่องธุรกิจปกติไม่ได้ให้การอะไรมากไปกว่านั้นหลักใหญ่ใจความก็คือบอสพอยืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยบอสพอปฏิเสธทั้งหมดครับแล้วขณะเดียวกันส่วนการคัดค้านการประกันตัวเข้าใจว่าบอสพอก็ต้องรู้เพราะวันนี้บอสพอยังนอนอยู่ที่กองปราบนะฮะเห็นบอกว่าจริงๆทนายเตรียมหลักทรัพย์เอาไว้หมดแล้วแล้วก็อยากจะแถลงต่อศาลด้วยว่าตัวบอสพอไม่ได้มีพฤติการในการหลบหนีเนื่องจากว่ามามอบตัวตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวดังนั้นส่วนหลักทรัพย์เอออันนี้น่าสนใจถามว่าหลักทรัพย์เนี่ยคุณผู้ชมฮะ หลักทรัพย์จริงๆเนี่ยจะไปหาที่ไหนเพราะตอนนี้บอสพอโดนอายัดทรัพย์สินเห็นบอกอาจต้องยืมเพื่อนซึ่งเรื่องนี้ผู้ต้องหาไม่ได้กังวลใจนะฮะเพราะว่ายังยืมเงินหรือยืมหลักทรัพย์ในการประกันตัวจากเพื่อนส่วนถามว่าเมื่อคืนนี้นอนคุกของกองปราบเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้อยู่จนกระทั่งส่งบอสพอเข้าคุกนะฮะของกองปราบเข้าใจว่าทุกคนเองเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการพิสูจน์ตัวตนและเขาพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพอไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษนอกจากฝากให้ดูแม่และดูลูก
หลักทรัพย์มา
แต่ละคนเนี่ย เคยให้การมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาก่อนที่จะโดนจับเมื่อวาน เรายืนยันคำให้การเดิมที่เคยให้การไว้อะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ก็ก็ถามมาก็ตอบได้
สำหรับข้อกล่าวหาสองข้อกล่าวหานี่คือให้การปฏิเสธหรือยอมรับ
ครับผม ครับ ปฏิเสธเลยครับปฏิเสธเลยครับยอมรับไม่ได้เลยครับยอมรับในงานเข้าเลยนะ ครับไม่ได้กังวลนะก็คัดค้านท่านก็คัดค้านไป เราเราก็ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาก็จะฝากขังที่ศาลก็ไปยื่นที่ศาลได้คือเราจะให้เห็นให้ท่านเห็นว่าตั้งแต่เรามาหรือตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยเรามารายงานตัว
นี่ฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้น่าสนใจ